คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ครับ ยิ่งตกอยู่ในภาวะที่สิ้นหวังมากเท่าไหร่ คุณยิ่งต้องเชื่อมั่นในตัวเองมากเท่านั้น การมองโลกในแง่ร้ายมันไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นครับ แต่การคิดบวกจะมองให้เห็นทางออกของปัญหาได้ครับ นอกจากนี้แล้วคุณยังต้องจริงจังกับความรับผิดชอบ เมื่อถึงเวลาแล้วคนคิดบวกจะไม่โยนความผิด หรือจมอยู่กับความทุกข์ที่เกิดขึ้น แต่จะโฟกัสในสิ่งที่ทำได้และพยายามแก้ไขปัญหาเท่านั้น โดยไม่เสียเวลาปวดหัวกับเรื่องที่ประเมินแล้วว่าควบคุมไม่ได้ หลายๆคนที่ประสบความสำเร็จเขายอมรับในความผิดพลาดครับ วิธีเดียวที่ทำให้เขาเรียนรู้และเติบโต คือการยอมรับในสิ่งที่ทำผิดพลาดไปแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะทำให้รู้สึกแย่ แต่มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกเราว่าเรากำลังเรียนรู้และเราเดินหนทางที่เดินที่ควรจะเป็นหนทางที่ถูกต้องครับ เราสามารถควบคุมความคิดของเราเองได้ เรื่องนี้สำคัญนะครับ คุณควรฝึกควบคุมความคิดเลวร้าย มองโลกในแง่ลบ ให้อยู่ในกรงที่มืดมิดที่สุดในสมองของคุณ แล้วคุณจะมองแต่สิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่สวยงามและสิ่งที่เป็นบวกครับ ควบคุมความคิดของตัวเอง ไม่ได้หมายความว่าคุณจะควบคุมการกระทำและความคำพูดไปด้วยนะครับ คุณควบคุมการกระทำที่มันไม่ดีมันเลวร้าย สิ่งที่คุณจะพูดออกมามันก็จะมีแต่สิ่งดีๆ ก็จะเป็นที่รักของทุกคน วิธีง่ายๆนะครับ คุณลองดูก็คือเปิดใจฝึกดูนะครับ คุณจะรู้ว่าแม้กระทั่งในชีวิตเราเนี่ย บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่เราหวัง แต่ถ้าเราคิดบวกและลองรับปัญหาที่มันเกิดขึ้น เรารับผิดชอบมัน เราแก้ปัญหามันได้ครับ เรื่องนั้นๆ แม้มันเป็นวันที่ร้ายๆที่สุดของเรา มันก็แค่เรื่องแค่นี้เองนะครับ วันที่คุณผ่านไปได้เชื่อเถอะครับ คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณภาพชีวิตคุณก็มีมากขึ้น เพราะว่าคุณมีความคิดว่าคุณสามารถจะก้าวผ่านความคิดลบๆเหล่านั้นไปได้ครับ หวังว่าทุกคนคงจะได้ความรู้ตรงนี้ไปบ้างนะครับ เรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จ ต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO ครับ